คำเตือน เกมนี้มีไฟกระพริบอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการไวต่อแสง เช่น ลมบ้าหมูจากแสง ผู้ดูควรปั่นจักรยานในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนนี่อยู่กับโซฟา querypaw อีกแล้ว มันก็อยู่ในเกม dordogne เราจะอยู่ใน chapter ที่ 2 แม่น้ำ ไปต่อกันเลย เหมือน part ที่แล้วเราจะต้องหาอะไรนะ แฟ้มใช่ปะโอเคมิมี่เราไปหาแฟ้มกันเถอะ ฉันจำได้แล้วเมื่อเร็วๆนี้อ่ะบางทีแฟ้มน่าจะอยู่ในกล่องนะ ก็คือถ้าเกิดเจอกล่องก็คือเจอแฟ้มว่าอย่างนี้เถอะ แล้วก็ไอเทียนเนี่ยมันจะไม่คงอยู่ตลอดไป <laughs> เราจะต้องไปเปิดเหมือนที่เป็นบานเกล็ดอะเป็นแบบพวกหน้าต่างอะไรเงี้ยหน้าต่างที่มีบานเกล็ด เพื่อที่จะให้บ้านเนี่ยมันสว่างขึ้น โอเคเราจะไปหาตรงที่มันสามารถทำให้แสงมันผ่านลอดเข้ามาได้ อยู่ตรงหน้าต่าง เปิดหนึ่ง โอ้ย ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ที่นี่ก็ไม่เปลี่ยนไปเลยนะเนี่ย เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ดูซิมีอะไรอีกบ้างไหม ตรงนี้ครัวของนอร่าเนี่ยก็ยังสะอาดเอี่ยมอ่องอยู่เหมือนเดิม เอ้ย ดีเนาะ แบบฝุ่นไม่มีเลยมั้งอันเนี้ย ตู้เย็นเหรอ ตู้เย็นเปิดได้ไหม เหมือนตู้เย็นจะเปิดไม่ได้แฮะ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ อันนี้เหมือนเป็นห้อง store อะเป็นแบบพวกห้องเก็บพวกเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย เหมือนเห็นเมื่อกี้แวบๆห้องนี้ก็ยังเป็นปริศนาสำหรับฉันเสมอแบบว่าเหมือนกับมันลึกลับเสมออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมืดด้วยละมั้ง ตรงนี้หยิบไม่ได้เหรอ นี่เอาได้ไหม เอาไม่ได้ โอเค เหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปอีกห้องนึงก็คือเป็นห้องนั่งเล่นที่อยู่ฝั่งทางซ้าย โอ้โห โคตรอย่างมืด ขออนุญาตเปิดหน้าต่างก่อน ปึ๊บ โอเค ค่อยดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเก็บเทียนก่อนนะ ดูซิทุกอย่างก็คือยังเหมือนเดิม ทีวีเหมือนเดิม เอ๊ะ เหมือนโซฟาจะเปลี่ยนไปปะ หรือเหมือนเดิม รูปที่มันเหมือนแปลก แบบเหมือนประมาณแบบว่าเป็นรูปของคนแปลกหน้าอะไรอย่างงี้ปะ เมื่อกี้ มันจะหมดแล้วไหม โซฟาเหรอ โซฟาเก่า แต่ว่ามันก็ดูเหมือนจะแบบนุ่ม แบบนุ่มมากๆเลย น่าจะหมดแล้ว ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ picture รูปของพวกแบบหลายๆคน คนหลายๆคน ห้อง อันนี้เป็นห้องนอร่านะ ฉันควรจะเข้าไปในห้องของนอร่าอย่างนั้นเหรอ กล่องมันน่าจะอยู่ในนี้สินะ น่าจะใช่นะ มิมี่ ต้องขอเลยนะ นอร่า เพราะว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยมีความทรงจำอะไรกับนอร่าอยู่บ้าง ฉันจะค้นหาตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันจำเป็น อ๋อ ก็คือเราจะยังค้นตู้เสื้อผ้าไม่ได้ ถ้าเกิดว่ายังไม่จำเป็นที่จะต้องค้นตรงนี้ โอเค งั้นไม่ค้นก็ได้ เหมือนในห้องน่าจะหมดแล้ว ไม่มีแล้ว ตู้เสื้อผ้าเปิดไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะจ๊ะ ออกมาก่อน แล้วดูซิห้องน้ำห้องนี้ที่มีต้นไม้อยู่ โอ้โห ต้นไม้ โอ้โห คือแบบ โอ้โห คือน้องแทบจะทะลุไปบนหลังคาละมั้งเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่วางหนังสือ ใช่ปะ อ๋อ หนังสือเหมือนเดิมเลย น่าจะเป็นหนังสือที่เราเห็นตอนสมัยเด็กปะ น่าจะเหมือนเดิมนะ โอเค ตู้นี้เปิดไม่ได้ กลับมา มันจะมีประตูฝั่งทางซ้ายอีกอันนึง มันล็อก น่าเสียดายจังเลย <laughs> เข้าไปไม่ได้ แต่เหมือน เดี๋ยวนะ แต่เหมือนมีกุญแจข้างบนปะ แต่เราน่าจะเอาไม่ได้ บางทีเธออาจจะเอาตัวแฟบเนี่ยไว้ในห้องของฉันก็ได้นะ เพราะว่าเหมือนเธอเนี่ยต้องการให้ฉันเนี่ยหากล่องอันนั้น เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจนะจ๊ะ ไปดูกัน โอ้โห แต่ฉันก็ไม่ได้มาที่นี่มาเกือบ 20 ปีแล้วอ่ะ คุณย่าของฉันเนี่ยทิ้งกล่องเอาไว้ให้ บางทีมันอาจจะอยู่ในห้องนี้ ใช่ไหมนะ แต่ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ ไปเปิดหน้าต่างกันเถอะ ไปเปิดไอตัวบานเกล็ดอะไรเงี้ยกันเถอะ ใคร เปิดมาปุ๊บก็คือเจอกล่องเลยปะ มิมี่ มันต้องอยู่ในนี้สินะ ถ้าไม่อยู่ในนี้ก็น่าจะอยู่ในถ้ำปะ ถ้ำข้างล่างหรือเปล่า ที่เรายังไม่ได้เข้าไปสำรวจตอนแรก ขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ พร้อม รู้สึกมีแสงเข้ามาในชีวิตบ้าง <laughs> ว่ารู้สึกดีจัง บรรยากาศน่าจะดีนะ ตรงเนี้ย แต่ทำไมมันเป็นว่างๆวะเนี่ย ไหนมาดูซิว่ามีอะไร ขออนุญาตเปิดหนึ่งอุ๊ย เหมือนจะเจอเทป โอ้เทปคือเก่ามากจริง <laughs> โอ้ ก็คิดเหมือนกันเลยว่าแบบน้องดูโบราณอะไรอย่างเงี้ยแบบ เป็นเหมือนของเก่าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เพราะว่าเทปไม่น่าจะ ถูกใช้งานแล้วปะ แล้วฉันจะไปหาเครื่องเล่นเทปได้ที่ไหนเนี่ยในปี 2002จะอยู่ในบ้านนี่แหละมั้ง แล้วก็เหมือนจะมีจุดหมาย มันจะดีกว่าถ้าเกิดว่าฉันน่ะเก็บมันไว้ ฉันไม่อยากให้พวกเขาเนี่ยทิ้งมันเลย เหมือนกับว่าพวกเขาก็คือคนที่จะมาแบบ เก็บบ้านเลยอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวมิมี่จะเก็บไว้เอง แต่ก็ขออ่านหน่อยซิว่ามันคืออะไรบ้าง เป็นจดหมายที่นอร่าเนี่ยเขียนถึง อี โดสักอย่างหนึ่ง เป็นคุณปู่ของเขานะ โอ้โห ทุกคนคือเราอ่านไม่ออกจริงอันเนี้ยต้องขอพูดเลย <laughs> เขียนจากปารีสนะ ในวันที่ 11 ตุลาคม 1970 ถึงเอ็ดเวิร์ดที่รัก เราจะขอเรียกเขาว่าเอ็ดเวิร์ดอะทุกคน เพราะว่ามันจะได้อ่านง่ายเนาะทริปที่ไปปารีสครั้งนี้ทำให้ฉันเนี่ยเหนื่อยมากๆเลย แล้วฉันก็เนี่ยคิดถึงบ้านของพวกเราด้วย เมื่อวานตอนเที่ยงเนี่ยฉันก็ได้เจอเพื่อนร่วมงานจากเอเจนซี่นะ มิเชลก็ทักทาย ฉันเจอ เหมือนเป็นสถาปนิกคนใหม่ด้วย รวมถึงเด็กฝึกงานที่แบบเหมือนจะแบบร่าเริงสดใสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลิ่นเหม็นของบุหรี่และกาแฟที่เย็น แล้วก็พวก กระดาษที่มันแบบยับอะแล้วก็มีเป็นโต๊ะที่เต็มไปด้วยภาพวาดนะ มันช่างเป็นความสุขจริงๆที่ได้พบกับความทรงจำที่เกือบจะลืมไปแล้ว อ๋อ โอเค พอก่อนแค่นี้ เดี๋ยวเราจะกลับไป คุยที่ลิ้นชักกันต่อ โอเค โอเค เหมือนมันจะยาวไปนะ มิมี่บอกว่าต้องคุยกันต่อก่อน
What?
อันนี้เหมือนจะเป็นกล้องเหรอ โอ้ เป็นกล้องของมิมี่นั่นเอง แต่เป็นกล้องอันเก่าแล้ว โอ้ เราใช้ยังไงครับเนี่ย ต้องดึงตัวนี้ออกมาก่อนงี้เหรอ อ่าฮะ ดึงตรงนี้ขึ้น โอ้โห
Nice.
เท่สุดๆ เกิดไม่ทันแล้วเนี่ย ไอ้กล้องแบบเนี้ย เฮ้ย โคตรเท่เลย คือจริงๆปะกล้องเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ แบบ ในชีวิตจริงด้วยก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เหมือนกับเกิดมาในยุคที่มีกล้องดิจิตอลแล้วอะไรอย่างงี้ โอเค เราจะเอาสายคอตัวเนี้ยมาใส่ไว้ ฟึบ จะได้ถ่ายรูป แล้วก็มีเป็นฟิล์ม ใช่ไหม ตัวฟิล์มปะ ฟิล์มน่าจะใส่ตรงช่องตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ โอเค เรียบร้อย เป็นกล้องฟิล์มมันจะเป็นคล้ายๆกับโพลารอยด์ปะ ที่มันมีแบบ อะไรอย่างเงี้ย ที่มันมีฟิล์มแล้วก็แบบเอามา สั่นๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยปะแล้วก็เป็นรูปภาพออกมา อุ๊ย โดนดูดไปความทรงจำอีกครั้งหนึ่งในวัยเด็ก อุ้ย ต้องไปที่แม่น้ำแน่เลยเพราะว่าเป็นบทของแม่น้ำปะอันเนี้ย มิมี่ตื่น จะ9 โมงอยู่แล้ว อาหารเช้าพร้อมแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่อยากตื่น เลยอะ
I remember how hard it was the first few days,
ฉันจำ ได้ว่า 2-3 วันแรกเนี่ย
far from home.
มันยากมากแค่ไหนที่ต้องอยู่ไกลจากบ้าน โอเคเราจะเปลี่ยนเสื้อเลย เปลี่ยนเสื้อเลยเหรอแสดงว่าน้องไม่แปรงฟัน อาหารเช้าพร้อมแล้ว โอเคค่ะจะลงไปแล้ว ต้องไปหาคุณย่าที่ห้องครัว น้องไม่แปรงฟันจริงๆ ซันบีมอันนี้แปลว่าน่าจะแสงแดด น้องแอบตีเนียนปะเนี่ยมิมี่ไม่แปรงฟันอีกแล้วนะ เชื่อเลยเด็กคนนี้ อุ๊ยเจอสติกเกอร์หนึ่ง เราได้เทป แต่ไม่มีเครื่องเล่นเทป ทำไมไม่ไปนั่งล่ะอาหารเช้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญต่อวันนะ โอเคไปนั่งดีกว่า ดูซิคุณย่ามีอะไรกินบ้าง อยากจะดื่มอะไรไหมล่ะ ปกติเธอ กินอะไรที่บ้าน โอ้โห เครื่องดื่มเหรอมันมีเป็น ขมแล้วก็เศร้า ขมเหรอ ไม่น่าจะชอบขมนะ อันนี้คืออะไรอะแซดเศร้าเหรอ เอาอันนี้มาก่อนแล้วกัน เออ อือ ไอ้น้ำผลไม้นี่มันทำให้ฉันเสียวฟันเลยนะเนี่ย นั่นน่ะมันมาจากฟาร์มใกล้ๆนี่แหละมันเป็น แอปเปิลน้ำแอปเปิล น้ำแอปเปิลแบบที่คั้นสดๆอะไรอย่างนี้หิวไหม ฉันจะทำขนมปังให้กิน โอเคขนมปัง ขอแผ่นหนึ่ง แล้วก็เหมือนจะมีเป็นน่าจะ อันนี้น่าจะเป็นเนย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแยม ส่วนอันนั้นน่าจะอ๋อนั่นน่าจะเป็นน้ำผึ้งนะไออันขวาสุดอะ เอาแยมแล้วกัน ทาแยมสตรอเบอรี่ มันขมอะฉันไม่ชอบเลย แต่มันก็ดีนะแบบมันไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่ สรุปก็คือชอบหรือไม่ชอบก่อน ฉันเนี่ยเพิ่มน้ำตาลลงไปนิดนึงแล้วนะ แล้วก็ไอ้สตรอเบอรี่เนี่ยก็คือเก็บมาจากสวน โอ้ก็คือเป็นแยมแบบ homemade เลย เก็บจากสวนสดๆ เออหนูขอซีเรียลได้ไหมคะ ฉันซื้อไอ้ซีเรียลเนี่ยมาเพื่อเธอเลยนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ พวกส่วนผสมหลักอ่ะมันค่อนข้างแย่ ก็คือไม่อยากให้กินนั่นแหละ เพราะว่าพวกซีเรียลมันมีพวกน้ำตาลเยอะอะไรอย่างนี้ มันไม่แบบออร์แกนิกละมั้ง แต่ว่าหนูชอบมันนะ แม่ของเธอเนี่ยยืนกรานเลยนะว่ามันเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำตาลจริงๆ มิมิ หนูน่ะกินได้นิดหน่อยก็น่าจะพอแล้วล่ะ ได้แค่นี้ แค่นี้เลย ไม่ให้อีกแล้ว จบ โอเค นิดนึงก็นิดนึง ถ้างั้นน่ะ เราต้องเทมันใส่ในถ้วย โอเค ตรงนี้เหรอ แล้วก็ค่อยเท อุ้ยมันหกอ่ะ มันไม่ได้ นิดนึงก็คือต้องเต็มถ้วยหรือเปล่า ใช่ปะ นี่แหละ นี่เลยนิดนึง คือพอดีมันหกน่ะ ก็เลยได้แค่นี้ โอ้ย บอกหนูแล้วว่าไอซีเรียลเนี่ยมันไม่ดีนะสำหรับเธออ่ะ มันก็อร่อยไงเข้าใจปะมันอร่อย เออ หนูโอเคหรือเปล่า มิมิ เหมือนเราร้องไห้นะใช่ปะเหมือนมิมิร้องไห้ปะเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้ที่แบบ ไม่หิวหรอ โอเคก็ได้ โอเคค่ะ โอเคก็ได้ หนูรู้อะไรไหมในที่นี่น่ะ ถ้าโอเคก็คือไม่โอเคนะ <laughs> เหมือนกับแบบว่า ก็โอเคอยู่แต่ก็คือไม่โอเคจริงๆ เกลียดที่นี่เพื่อนหรือว่าคิดถึงบ้าน หนูอยากกลับบ้าน ทำไม่ได้ เธออยู่ที่นี่กับฉันแล้ว และพ่อแม่ของเธอเนี่ยก็ พร้อมเหมือนกับเตรียมที่จะไปที่US หรือว่าเหมือนน่าจะย้ายบ้านไปมั้ง มันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่อ่ะ เพราะว่า ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยคิดถึงครอบครัวนะ แล้วก็เพื่อนของเธอด้วย ใช่ เราไปข้างนอกกันเถอะ ไปทำอะไรที่มีแค่เราสองคนดีไหม เธอคิดว่ายังไงล่ะ โอเค ชอบเลย ไปกันเถอะ ถ้างั้นอะ
She would usually have snapped
ปกติแล้วเนี่ยเธอมักจะหงุดหงิดหรือไม่ก็ตะโกน
or shouted. She
แต่ว่าเธอเนี่ยเหมือนจะให้บางอย่าง
gave me something.
กับฉันนะ
I could tell she was forcing herself to be
แล้ว ก็เหมือนเธอเนี่ยพยายามที่จะทำตัวเองให้เป็นคนดี
nice.
เราต้องไป แม่น้ำพร้อมกับคุณย่านะ
I Remember now.
ฉันจำได้เลย ว่า พวกเราเนี่ย
We would be walking down to the river.
เดินลงไปข้างล่างไปที่แม่น้ำเธอเนี่ยเงียบแล้วก็
She'd be quiet, lost in her thoughts.
เหมือนหลุดอยู่ในความคิดของตัว เอง
My father hated it when I did that.
พ่อของฉันเนี่ยเกลียดมันเวลาที่ฉันทำแบบ นั้น
Probably hated his mother too when she was like that.
บางที เขาอาจจะ เกลียดแม่เขาด้วยเหมือนกันเวลาที่เธอทำอย่าง
The river, the pebbles,
นั้น แม่น้ำ
cold, cold water,
หินกรวด น้ำเย็นจัด
the Dordogne.
แล้วก็ dordogne โอเคมาถึงแม่น้ำแล้ว โอ้ย สวยเกิน วิวตรงกลางแม่น้ำก็สวยนะ ตรงนี้ ให้เอาอันนี้ไปสิ เอาอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าคือ กล้องใช่ไหมเอ่ย ได้กล้องมาหนึ่งอัน ก็คือเป็นกล้องเก่าของคุณย่านั่นเอง อู้ กล้อง มันเป็นของเธอ เออไม่ใช่ดิ มันเป็นของคุณปู่ของเธอนะ แต่ว่าตอนนี้เป็นของเธอแล้ว จริงเหรอ ดูไปรอบๆสิ แม่น้ำเนี่ยมันสวยมากๆ เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายรูปตรงกลางแม่น้ำค่ะ โอเค เหมือนเราต้องโดดมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ที่มันเป็นรูปตา หนึ่ง สอง อุ๊ย คือแบบธรรมชาติเกิน ธรรมชาติมาก ธรรมชาติที่แบบทุกคนต้องโหยหา ไปต่อ ฟึบ อีก อันนึง ยึบ ครึ่งละ ต้องสวยมากแน่ๆเลย พวกวิวแบบเนี้ย อู้ เอาล่ะ มิมี่ ก่อนอื่นเลย เธอจะต้องโฟกัสภาพก่อน โฟกัสก่อนว่าจะเอาตรงไหนงี้เหรอ อุ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บอลลูนเหรอ เออ สวยมาก สีน้ำคือสวยเวอร์ แบบนี้แล้วก็ ต้องโฟกัสก่อน อ่ะฮะ จากนั้นก็น่าจะต้องกด capture อุ้ย ดูสิ พวกเรามีเพื่อนมาด้วยนะ ทำไมเธอไม่ถ่ายบอลลูนพวกนั้นมาด้วยล่ะ บอลลูนเหรอ ไอ้พวกข้างบนนั่นน่ะเหรอ อุ้ยน่าสนใจ น่าสนใจ ไหน อุ้ยเต็มไปหมดเลย อยากขึ้นบอลลูนมั่งอ่ะ คุณย่า ขอขึ้นได้ไหม อลังการมาก แต่บอลลูนก็คือหยุดนิ่งสุดๆ อันนี้น่าจะเป็นพระอาทิตย์ น่าจะแสบตา เราจะขอถ่ายมุมไหนดีนะ อุ๊ย อันนี้สวยนะ แต่อยากถ่ายให้มันเยอะๆอะ ดูแบบ เยอะๆหน่อย ด้วยแต่ตรงนี้สวย มุมนี้แหละ ดีล่ะ รูปสุดท้าย ก่อนที่เราจะกลับบ้าน อ๋อโอเคอีกรูปนึงรูปสุดท้ายละเราจะได้กลับบ้าน ถ้าอย่างนั้น ขอเป็นตรงไหนดีโอ้โหก็คือหมุนได้เลย ตรงนี้ก็ได้นะเป็นรูปบ้านคนตรงป่า อุ้ย ขอถ่ายรูปคุณย่าแล้วกัน เป็นรูปสุดท้าย one last shot อุ้ยเหมือนเขารู้อ่ะเขามองกล้องด้วย เยี่ยมเลยแล้วก็อย่าลืมล่ะเขียน หมายเลขไว้ด้วยอ๋อนี่ไงมันจะมีหมายเลขตรงมุมขวาล่างว่าถ่ายได้แค่กี่รูป เริ่มต้นวันหยุดของเธอเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะแต่ว่าฉันจะทำให้เธอเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะหลานรัก หนูใช่ค่ะหนูคิดว่า วันนี้มันก็ อ๋อมีให้เลือกว่ามันดีมากๆเลยแล้วก็มันซับซ้อนสนุกแล้วก็มีแบบเป็นแสงแดด เป็นดีนะก็คือดีเลย จริงๆแล้วมันดีเลยล่ะมันดีมากเลย ฉัน ดีใจนะที่ดิ้นแบบนั้น ออกมาข้างนอกก็ดีนะ แล้วรูปอะไรที่เธอถ่ายบ้างล่ะในกล้องน่ะ อ๋อ รูปที่เราถ่ายเหรอ จะมีเป็นแม่น้ำมีป่าแล้วก็มีคุณย่านะ เราถ่ายคุณย่านะทุกคนรูปสุดท้ายรูปที่3เรื่องนี้ละกัน เป็นรูปของคุณย่าค่ะ โอ้ขอบคุณนะแต่ว่าข้างๆตัวเธอเนี่ยมันมีอะไรที่มันสวยกว่าฉันเยอะเลย ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะทำไมพวกเราไม่เขียนทุกอย่างที่เธอคิดเนี่ยลงบนในแฟ้มล่ะ มันมีแฟ้มที่คุณย่าสอนเราเมื่อ part ที่แล้ว อันนี้มีให้เลือกเป็น สติกเกอร์มีเป็นบทกวีแล้วก็เหมือนมีเป็นแบบพวกของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย ขอเป็นสติกเกอร์ไปแล้วกันตัวนี้ หนูมั่นใจว่าหนูสามารถหาสติกเกอร์ที่มันแบบโอเคสำหรับ แฟ้มได้เลย ฟังดูดีนี่หลานรัก เธอว่าเราควรใส่หัวข้อเพิ่มเติมในแฟ้มของเธอเพื่อที่จะทำให้เธอเนี่ย แบบสร้างพวกหน้าดีๆเนี่ย ได้ดีไหม แบบว่าอาจจะมากกว่าสติกเกอร์เป็นพวกคำคมหรือว่าเป็นพวกของตกแต่งอื่นๆอะไรอย่างนี้ทำให้แบบ ตัวเพจเนี่ยมันดูแบบน่ารักขึ้นประมาณนี้เลย โอเคนี่ไงก็คือให้เธอเนี่ยเหมือนสร้างเพจของตัวเองโดยใช้แบบ memory ที่แบบเธอได้มา อ๋อ โอเคสร้างที่เป็นของเราใช่ไหม ดูซิมีอะไรบ้าง เอ๊ะ เมื่อเธอพอใจกับเพจของเธอแล้วเนี่ย เธอจะสามารถย้ายมันเนี่ยมาไว้ที่ตรงนี้ได้ แล้วก็มันจะเป็นส่วนหนึ่งของแฟ้มเลยล่ะ ก็คือเหมือนเราต้องสร้างขึ้นมาก่อน แล้วก็มันก็จะมาเก็บเป็นรวมในแฟ้มเดียวกัน เธอจะสร้างเพจแรกของเธอเนี่ยยังไงนะ ฉันจะปล่อยให้เธอได้ทำมัน อุ๊ย เขาจะปล่อยให้เราทำเองแล้วอะ อุ๊ย ตื่นเต้นจุง ก่อนอื่นเลย เราจะขอเลือกรูปภาพก่อน ซึ่งภาพเรามีแค่3ภาพเองอะ เราจะเอาภาพคุณย่ามาวางไว้ก่อน เอียงหน่อยแบบนี้ ชึบ จากนั้นก็ สติกเกอร์มีอันเดียว ก็คืออันนี้ แปะไว้ข้างๆเลย ว่าเรามาที่แม่น้ำด้วยกัน แล้วก็ส่วนคำพูดก็คือ โอ้โห เยอะอยู่นะ คำพูดก็คือให้เลือกได้ทั้งหมด3คำพูด ก็คือตามนี้เลย เราจะเอาอันนี้แหละ เลิศเวอร์ สุดๆ สวยสุดๆ เป็นการแปะกาที่สวยมาก ไอ้แฟ้มเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดเชื่อมโยงระหว่างฉันกับคุณปู่ของเธอเลยนะ ฉันคิดว่าเขาดีใจแน่ๆที่เห็นว่าเธอเนี่ยใช้มันละ หนูคิดถึงเขาค่ะ โอ้ ฉันก็เหมือนกันที่รัก ฉันก็เหมือนกัน ต่างคนต่างคิดถึงปู่แหละ นี่คือความทรงจำของมิมี่ตอนเด็ก ที่เราได้เจอกล้อง เพราะว่านี่คือเป็นครั้งแรกที่มิมี่ได้กล้องมา โอ้ โอเค
Letters from the past,
จดหมายจาก
poems,
อดีต
pictures,
พร้อมรูปภาพ
postcards.
โปสการ์ด
Hmm? What's that?
พร้อมคืองานพรอมเหรอใช่ไหม เอ้ยนั่นอะไรอ่ะ เอ๊ะ โอ้ยไอ้น้องเหงียว น้องเหงียวของนอร่าหรือเปล่า
Oh, it must be Nora's cat.
โอ้ นั่นคงจะเป็นแมวของนอร่า อิน้องเหมือนจะไปถ้ำปะ
She looks hungry.
เธอดูหิวนะ เอ๊ะ
What's that noise?
เสียงอะไร น่ะ
I'd better check.
ฉันต้องไปดูซะหน่อยละ ดูซิ อะไรอ่ะ น้องเหมียวเป็นไร อย่าบอกนะ
How did you...
ว่า ละ ติด เธออ้วนสินะ เธออ้วนใช่ไหม
I'll help you.
ฉันจะ ช่วยเธอเองอยู่เฉยๆนะ
Stay still, little one.
ไอ้เต้า เฮ้ย เหมือนแบบเต็มไม้เต็มมือเลยอ่ะ เอ้า
Hello, Missy.
เหมือนจะมีกุญแจแต่ว่า
Whoa, no,
เดี๋ยวนะ
no,
น้องง้าง มือเคยเนี่ย
no, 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 no.
เดี๋ยว
I wasn't very brave there.
อ้อย โดนข่วนจริงด้วย
I must be hungry.
โอเคเหมือนแบบน้องจะหิวนะ
And
แล้วก็ เราอะต้องการกุญแจนั่นด้วย
I need that key.
เข้าสู่บทที่3 ตลาด เราจะตัดคลิปตรงนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาต่อกัน ถ้าก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ คอมเมนต์กันได้ด้วย คลิปหน้าก็ยังเป็นเกมเดิม <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย